สวัสดีวันพุธที่ สิบสาม กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ วันนี้อยู่กับผมนายฮ้อยทีมงานพ่ออำนวยนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่สองอฟาร์มนะครับ จะพา เอฟ ซี มาดู วัวที่ปิดการขายไปวันนี้นะครับ พอดี เอฟ ซี จากอำเภอสหขันธ์นะครับ จังหวัด กาฬสินธุ์นะครับ ปิดการขายไป เอ่อยี่สิบเจ็ดตัวนะครับ ชุดตั้งฝูงนะครับ เป็นพ่อพันธุ์หนึ่งตัวแล้วเป็นคู่แม่ลูกสามคู่นะครับ แล้วก็เป็นวัวต่ำหมื่นนะครับ ตัวละ แปดพันห้าร้อย นะครับ ยี่สิบตัวนะครับ นี่นะครับ มาดูบรรยากาศที่ฟาร์มนะครับ ฝนตกชุ่มฉ่ำทั้งวันเลยนะครับ วันนี้นะครับ ตกทั้งวันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูพ่อพันธุ์กันก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นพ่อพันธุ์แดงนะครับ เน้นเป็นพื้นเมืองนะครับ นี่นะครับ หูสั้นนะครับ เน้นหูสั้น ลูกค้าบอกว่าเน้นเป็นพื้นเมือง น่าจะฟันสองนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้อยู่ที่ สองหมื่นสามพัน นะครับ นี่นะครับ สองหมื่นสามพัน นะครับ รอขึ้นรถนะครับ ขนส่งโดยรถน้าเมธนะครับ โควินนะครับ ค่ารถหกล้อนะครับ อยู่ที่ หมื่นหกพัน นะครับ ก็อย่างที่บอกไว้นะครับ ทางเราช่วยไป สามพัน นะครับ ทางลูกค้าก็ออก หมื่นสามพัน นะครับ ส่วนเรื่องใบย้ายเราก็ทำให้ลูกค้าแล้วนะครับ เบ็ดเสร็จก็ตกที่อยู่ ในราคา หมื่นแปดพัน นะครับ พร้อมใบย้ายนะครับ ลูกค้าออก หมื่นสามพัน นะครับ นี่นะครับ พ่อพันธุ์นะครับ บามไอเป็นพื้นเมืองนะครับ หูสั้นนะครับ น่าจะฟันสองนะครับ ตัวนี้เอาเป็นพ่อขุมฝูงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันชุด <coughs> ตัวละ แปดพัน นะครับ ไปครับ นี่นะครับ ฝนตกดีทั้งวันเลยนะครับ วันนี้นะครับ ชุ่มฉ่ำกันทั้งวัน นี่จะเป็นชุด แปดพัน นะครับ นะครับ วัวอายุประมาณ เจ็ดเดือน แปดเดือนนะครับ เก้าเดือนก็มีนะครับ อายุหนึ่งปีก็มีนะครับ พี่น้อง รุ่นนี้ก็ เลี้ยงไปอีกสัก ห้าเดือนหรือหกเดือนนะครับ ก็สามารถผสมพันธุ์ได้นะครับ นี่นะครับ แดง นี่นะครับ แดงแดง ส่วนใหญ่จะเป็นสีแดงครับ ตัวนี้ก็ติดท้องแล้วนะครับ นี่นะครับ เป็นพื้นเมืองนะครับ นี่ติดท้องนะครับ ตัวนี้นะครับ ท้องป่องแล้วครับเนี่ย ท้องแน่นอนครับ ตัวนี้นะครับ ส่วนตัวนี้ก็ยังนะครับ ชุดนี้มียี่สิบตัวนะครับ ตัวละ แปดพัน บาทนะครับ พี่น้อง ครับดูกันชัดๆนะครับ เราก็ให้ลูกค้าไปตั้งตั้งฝูงนะครับ พัฒนาสายพันธุ์ได้เลยนะครับ วัวทุกตัวก็สมบูรณ์แข็งแรงดีทุกตัวนะครับ ไม่มีตำหนินะครับ ตัวไหนมีตำหนิเราก็ไม่ให้ลูกค้าไปนะครับ เราไม่ให้ลูกค้าไปนะครับ นี่ตัวนี้ครับ ดูกันชัดๆพี่น้อง ระหว่างรอขึ้นรถนะครับระหว่างรอรถนะครับ นี่ครับตัวนี้ก็เป็นพื้นเมืองนะครับเป็นลูกผสมแล้วนะครับเนี่ยบางตัวก็เป็นลูกผสมแล้วนะครับ ส่วนที่มีสะพายก็จะเป็นแม่ลูกนะครับที่สวมสะพายไว้เป็นคู่แม่ลูกครับมีสามคู่นะครับ สามคู่ ตกอยู่ที่ห้าหมื่นบาทนะครับเป็นลูกเพศเมียนะครับสามคู่นะครับ นี่นะครับ แล้วก็อยู่ข้างนอกอีกสองแม่นะครับยังไม่เอาเข้ามานะครับ นี่นะครับเราไปดูชุดวัวสาวนะครับชุดตั้งสูงก่อนก่อนนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจก็แอดไลน์หาผมได้เลยนะครับหรือว่ามาดูชมตัวจริงที่หน้าคอกกันก็ได้นะครับ ถ้าอยู่ไกลก็เหมือนเจ้านี้นะครับอยู่กาฬสินธุ์ครับไม่มีเวลาดูก็เชื่อใจกันนะครับนี่ เชื่อใจกันก็แอดไลน์หากันนะครับ ผมก็ส่งไปทางไลน์นะครับก็ตกลงกันนะครับก็รับประกันถึงหน้าคอกนะครับแข้งขาหูตานะครับพี่น้อง นี่นะครับ สมบูรณ์นะครับพี่น้อง หรือลูกค้าท่านใดอยู่ใกล้ก็สามารถมาดูที่หน้าคอกได้นะครับ มาชมตัวจริงกันได้เลย มาคุยราคากันนะครับ เห็นว่าลูกค้าจะมาจากทางเมืองเลยนะครับวันอาทิตย์นะครับเราก็จะมีวัวมาลงอีกนะครับจะเป็นวัว ต่ำหมื่นนะครับแล้วก็จะเป็นคู่แม่ลูกนะครับแต่เราก็จะเปิดราคากันในวันจันทร์นะครับ ส่วนวัวที่มาจากแม่สอดนะครับเราก็จะมา เปิดราคากันในวันจันทร์นะครับ วัวก็จะมาถึงวันเสาร์นะครับเราก็จะพักฟื้นสักหนึ่งวันนะครับแล้วก็จะเปิดทำการเปิดราคานะครับ เป็นวัวที่มาจากแม่สอดนะครับแต่เป็นวัวพื้นแม่สอดนะครับไม่ใช่วัวที่มาจากพม่านะครับ วัวที่มาจากพม่านี่ ยังไม่มีนะครับเพราะว่าชายแดนยังไม่เปิด ให้นำวัวเข้ามาได้นะครับพี่น้อง นี่นะครับ ดูกัน ก่อนนะครับชุดนี้นะครับสวยนะครับสมบูรณ์นะครับนี่ สวยสมบูรณ์ทุกตัวนะครับ ลูกค้าท่านใดอยู่ใกล้ก็มาดูได้เลยนะครับอยู่ที่อำเภอกงไกรลาศจังหวัดสุโขทัยนะครับตั้ง จี พี เอส มาที่โรงพยาบาลกงไกรลาศได้เลยนะครับ มาดูกันหน้าคอกได้เลยพี่น้อง ชอบตัวไหนรักตัวไหนเราก็มาดูกันได้นะครับ นี่นะครับแม่ลูกนะครับที่สวมสะพายแดงนะครับแม่ลูกนะครับนี่นะครับแม่เขา ส่วนลูกอยู่ข้างนอกนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ และวัวเราก็ยังมีเหลือให้พี่น้องมาเลือกได้นะครับเลือกชมกันได้เลยนะครับ ราคา เปิดกันไว้ที่ตัวละ ห้าพันห้าร้อย ขึ้นไปนะครับพี่น้อง ห้าพันห้าร้อย ถึง แปดพันห้าร้อย นะครับพี่น้อง นี่นะครับไปชมกันนะครับ ชอบตัวไหนรักตัวไหนก็แคปหน้าจอมาหาผมได้เลยครับส่งมาให้ ผมดูได้เลยนะครับแอดไลน์หาผมได้เลยนะครับโดยตรงนะครับศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หก ศูนย์ ศูนย์ หก เก้า เจ็ดนะครับพี่น้อง ไลน์เบอร์นี้จะเด้งอัตโนมัติเร่งเด้งอัตโนมัตินะครับ เมมชื่อไปเลยนะครับว่านายฮ้อยนะครับ ไลน์จะเด้งอัตโนมัติเลยนะครับพี่น้อง นี่นะครับชุดนี้สมบูรณ์ดีทุกตัวนะครับ ไป ตั้งฝูงนะครับพัฒนาสายพันธุ์ต่อยอดกันนะครับพี่น้อง นี่นะครับดูกันนะครับ บางตัวก็สูงประมาณเมตรสิบก็มีนะครับนี่ไม่ต่ำเมตรนะครับบางตัวนะครับไม่ต่ำเมตรสักตัวนะครับเมตรขึ้นไปนะครับหัวรุ่นนี้นะครับตัวนี้ก็ติดเป็นเล่นะครับ นี่นะครับ ดูกันนะครับพี่น้อง ชอบตัวไหนก็แคปหน้าจอมาให้ผมได้เลยส่งมาได้เลยนะครับราคาก็มาคุยกัน เราคุยกันได้นะครับตัวสองตัวเราก็ไม่ถึงร้อยกิโลเราก็ส่งฟรีนะครับพี่น้อง แต่ถ้าร้อยกิโลขึ้นไปก็ต้องเสียค่ารถนะครับเสียค่าน้ำหมกน้ำมันกันไปช่วยค่าน้ำมันกันบ้างนะครับ นี่นะครับ พร้อมให้บริการนะครับ สำหรับวันนี้ผมนายฮ้อยทีมงานพ่ออำนวยนะครับขอฝากคลิปนี้ไว้เท่านี้นะครับและคลิปหน้าเราก็จะไปดูกันนะครับในวันจันทร์นะครับเราจะมาเปิดราคาวัวที่มาจาก แม่สอดนะครับ มันจะเป็นวัวคู่แม่ลูกและวัวตำหมื่นนะครับ เป็นวัวพื้นเมืองนะครับ เราก็จะไปต่อกันในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ผมนายฮ้อยทีมพ่ออำนวยนะครับขอขอบคุณลูกค้าจากกาฬสินธุ์นะครับ ที่มาอุดหนุนผมและไว้ใจทีมงานเรานะครับขอให้เลี้ยงได้กำไรเยอะๆแล้วก็ไปพัฒนาสายพันธุ์ ต่อยอดกันต่อไปนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ